ฉันว่า
ฮะ
เราไปช่วยมันเถอะ
พอเลยมันเป็นขั้นตอนฟักไข่ปกติอย่าหาเรื่อง
อ้าว
มันคือทาโบซอรัส
อ๋อฉันถึงมองว่าฟอสซิลนั่นเหมือนไทแรนโนซอรัส เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเอ้ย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  เฮ้ย โอ๊ย
ฮะ เรามาสแกนกันดีกว่า
เริ่มยืนยันตัวตน เป้าหมายผิดพลาด
บอกแล้วไงว่าไม่ใช่ไทแรนโนซอรัสอะ
เออ
เฮ้
ย เ
เฮ้
ย
ฮะ นี่ไอ้หนูห้ามส่งเสียงเด็ดขาดนะ
เดี๋ยวมันก็หายใจไม่ออกหรอก
เออ เออเอาแล้วไง
มันยังไม่ตื่นพวกเรารีบหาทางหนีกันเถอะ
เฮ้ย ฮะเฮ้ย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  เฮ้ยสวยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไดโนเสาร์อะไรเนี่ยแรงเยอะจริงๆเลย